ดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนเด้อยายแก้วพามาดูบรรยากาศสวยๆงามๆนะจ้าพามาดูบรรยากาศสวยๆงามๆจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคน <laughs> หมูเจ้าเป็นกำลังใจให้ยายแก้วหน่อยเด้อจ้า ยายแก้วให้เด้พี่น้องคันมาหยุดเบิ้งให้เด้หยุดเด้อหยุดดูก่อนนะคะหยุดดูก่อนนะนี่พามาดูบรรยากาศสวยๆวิวสวยๆมีแต่ต้นไม้ต้นไม้ดีๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง ต้นไม้งามๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย มุเจ้าเบิ่งหยุดเบิ้งข่อยนะเด้อจ้า เห็นบ่สวยๆนะสวยจริงๆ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 สวยที่สุด <laughs> ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนที่สุดเห็นไหมโอ้ยว่าพี่น้องบางป่ายข่อยเป็นตัด เหนื่อยมากกับอีมากกับอีหลาน้อยจ้าพี่น้องเห็นบ่ เห็นยายแก้วบ่เนี่ยร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนที่สุด สวยจริงๆสวยจริงๆสวยที่สุดเออมาเด้อพี่น้องเด้อสนุกสนานน้ำกันเด้อจ้า ชิวชิวเชิบเชิบหมาขับเกิบเข้าป่าบักดัดผู้หญิงแลนใส่ผู้ชายแลนฟัดหมาแลนเขาวัดบ่ได้ไรใส่เกิบ <laughs> เด้อบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนเด้อมาถ่ายงานกับอีหลาหน่อย ถ่ายให้มุเจ้าเบิ้งเลยพี่น้องมุเจ้าก็สนับสนุนเด้อจ้า ถ่ายดูถ่ายให้ดูเนี่ย สนับสนุนนะเด้อจ้าว่าได้ใส่เพลงแล้วเพลงเพิ่นว่าเพลงใส่ใส่เพลงใส่เพลงมันจะ นิกสิทธิ์นิกษัตริย์อหย่างบ่รู้ข่อยก็บ่ฮู้ เป็นนิกสิทธิ์นิกษัตริย์อยู่นั่นแหละ <laughs> ยกมือเซฮัลโหลให้เขาแน่ เนี่ยเออเนี่ยเอาสวยๆงามๆเยอะกันเด้อพี่น้องถ่ายรูปกัน
สวยมากเลย
ถ่ายรูปเด้อพี่น้องเด้อถ่ายรูปเด้อจ้า อ้าววันทำงี้ด้วยทำแบบงี้ด้วยนะอ่ะวันทูที่ เออ อีกบานหนึ่ง วันทู ที่เอออัน สวยไหมพี่น้องสวยเนาะเดี๋ยวค่อยจะเดินวนให้ดูเด้อพี่น้องเด้อนู่น บรรยากาศดูต้นไม้ข้างหลังมันก็จะแวบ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 บ่เห็นอีหล่าเท่าไหร่ดอก อ้าวดูเด้อพี่น้องเด้อสวยๆเบิ้ง อ่าถ่ายตอนนี้นะอ่าดูด้วยน้องน้องเด็กน้องโยกดูดูกล้อง วันทูที เอาจับแผ่นข้างนึงจับแผ่นข้างนึง
รถมา แม่เนี่ยมันบอกว่าข้อผิดพลาด
อ้าว พี่น้องสวยป่ะพี่น้องรถมันก็ดังปูดปาดปูดปาดอย่างเงี้ยนะพี่น้องเอ้ยคอยอะ รถมันดังจ้ะพี่น้องจ๋า มันดังจ้ะ
มันบอกว่าเกิดข้อผิดพลาด
เหรอมันมันยาวเกินไปไง
หยกบอกไปแล้วว่าลองทำ
เออ มันบอกอะไรนะ
เกิดข้อผิดพลาด
ลบออกไปยัง
หยกลองอีกครั้ง
เออเอานะ เดี๋ยวขาเดี๋ยวรองเท้ามันขามันจะกุดเอาเดี๋ยวก่อน วันทูทีจะถ่ายรูป
ลงแล้ว
เงยหน้าด้วย เงยหน้าด้วยเอาวันทูที เอออ่ะอ่ะเดินออกมาดิ โอ้ยเดี๋ยวจบก่อนอ่ะจบก่อนดิน้องโยกแม่
ดื้อ
โยบจบแล้วเด้อหันหน้ามา เอาบ๊ายบาย
ไป
เดี๋ยว จบท่านี้ไม่สวย อ่าจบขาไฟหน่อยเออวันทูที พี่น้องปองป่ายสุขุสุคนเด้อมื้อนี้เด้อมาเบิ่งอีมามาดูอีหลาดู พูดให้ฟังที่ว่ามาที่ไหน
ลงปูน
ลงปูนตาช้างใช่ไหมเอาเดินไปที่เดี๋ยวแม่จะถ่ายตามก้นไป ไปเดินเออสวยๆงามๆพี่น้องอีหลาจะผ่าไปดูนู่นน่ะต้นไม้พี่น้องต้นไม้จ้ะ อาหารมาดูกล้องด้วยหันสี่องศาสามองศาสี่องศา หันสี่องศาด้วยจ้ะเออนั่นแหละแล้วก็เดินไปด้วย เออนั่นแหละ ไปดูไปดูวนไปดูทางนู้นเลยอ้าวหันด้วยหันด้วยแล้วบอกด้วย ทำมือกลางหน่อยแบบสดชื่น
ต้นนี้
สดชื่นยืนอยู่บนนเขา วันทูทีหันมือสดชื่น สดชื่นทั้งสูงสิเว้ยเอา พี่น้องป้องไปจะถ่ายรูปแล้วเนี่ยเอา หันมาดีๆ เดี๋ยวจะถ่ายรูป เอาสวยๆนะจะได้เห็นหน้าชัดๆอ้าว ไม่จะไปทางนี้
แม่จะหนีทำไมเนี่ย
พี่น้อง ขาไกวกันทำไงขาไกวกันยังไงถ้าจบสวยๆงามๆยกมือขึ้นแบบนี้เลยจบแล้วจ้า จบแล้วจ้าทำมือจบแล้วจ้าสองมือเออเอองั้นแหละ
บ๊ายบาย
อ่ะยกกัน เอาไหม วันทูที่จบแล้วอ่ะจบแล้วจ้า อีกภาพหนึ่งยังไม่ได้กดคลิป
อุ้ยกว่าจะจบ จบตั้งแต่หลัง
เร็วๆ เอาเร็วๆเอาวันทูที่จบแล้วจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องปังป่ายสุขุทุกคนเด้อมื้อนี้มาเจอยายแก้วอีกแล้วจ้า เจอยายแก้วคนคนงามอีกแล้วจ้าพี่น้อง คนงาม อะไรนะพบคนงามดึงถามไทย พี่น้องโอ้ยมาเบิ่งยายแก้วอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อตามภาษายายแก้วเด้อจ้าพี่น้องเป็นกำลังใจให้ยายแก้วแน่จ้า คนละนิดคนละหน่อยคนละหน่อยคนละนิดยู่กันไปยู่กันมา เฮ็ดกันไปเฮ็ดกันมาเฝ้าแลนปัด แอวแลนปัดแลนปัดแลนปัดแอวแลนปัดแลนปัดแลนปัดเสียงแอวมันลันหลังดัดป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 ัด <laughs> ซอยยายแก้วเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อสนับสนุนยายแก้วเนี่ยอยากจะไปหาหมอ มีจะบ่หมอ เส้น <laughs> มาเด้อพี่น้อง นี่นะตามสไตล์ยายแก้ว เป็นกำลังใจให้ยายแก้วนะจ้านะ แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่นดังปัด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  <laughs> บ๊ายบาย